รวมซีรีส์จีนพากย์ไทยตอนนี้ค่ะ เรื่องแรกนะคะกวานน้อยแรกรักค่ะ พากย์ไทยแอปเดียวนะคะ ที่โมโนแม็กพากย์ด้วยทีมมาสเตอร์ยังไม่จบค่ะ เรื่องที่ สองคัมภีร์ร่วมฝันนะคะ ทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยมาพร้อมกันเลยที่ไอชีอีเรื่องที่ สามเคราะห์สวรรค์ทันรักค่ะ เรื่องนี้ใครดูซับแล้วงงนะคะ ไปดูพากย์ไทยก็งงไม่ต่างกันจ้า เรื่องที่ สี่ ขอป้ายยานะคะ ขอชิดอีกนิดได้ป้าเป็นแนววัยรักวัยเรียนนะคะ ทุกคนนางเอกเรื่องนี้ตะมุตะมิมาก ได้คะแนนในไอชีอีไปสูงถึง เก้าจุดเจ็ด เลยนะคะ เรื่องที่ ห้า ใครคิดถึงจางหลิงเฮอนะคะ The Best Thing รักเธอที่สุดเลยพากย์ไทยมาครบแล้วนะคะที่ไอชีอีเช่นกันค่ะ เรื่องที่ หก นะคะ ปรปักษ์จำนนค่ะ เรื่องนี้หลิวอีหนิง love scene ดีมากทุกคน on air สองช่องทางนะคะ แต่พากย์ไทยที่ วี ที วี นะคะ เรื่องที่ เจ็ด ราชบุตรเขยที่รักค่ะ ส่วนตัวยังไม่ได้ดูนะคะ แต่เห็นคนพูดว่าจบดีจบ happy ending ทางสว่างตามนี้ เรื่องที่ แปด ตำนานจ้างไห่ค่ะพี่จ้านเป็นพระเอกนะคะ ใครที่ชอบแนวใช้ อี คิว ใช้ ไอ คิว สนุกสนุกนะคะ เรื่องนี้พากย์ไทยที่เดียวที่โยกคู่ค่ะ เรื่องที่ เก้า ห้วงรักของฉันและเธอนะคะ ส่วนตัวนัทเนี่ยดูไป สิบเอ็ด อี พี แล้วเทค่ะ ส่วนใครที่อยากไปต่อนะคะพากย์ไทยที่ วี ที วี พระเอกหวังอันอีค่ะ เรื่องที่ สิบ นะคะ สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งนางเอกเฉินตูหลินนะคะ เปิดมาสนุกมากแต่ช่วงท้ายๆแอบแผ่วหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นทางสว่างไว้ให้ เรื่องนี้นะคะ ใครที่ชอบซ่งเหวยหลงต้องไปดูเรื่องนี้เลยค่ะ ปรารถนาสองฟากฟ้านะคะ เป็นแนวพีเรียดค่ะ นางเอกก็คือแองเจล่าเบบี้เป็นชาวทุ่งหญ้าทุกคน